สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ 22 เมษายน 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,568.21 จุด ลดลงไป 11.80 จุด หรือว่าติดลบไป 0.75% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ 93,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็เปิดตลาดมาปุ๊บเนี่ยดัชนีก็มีการปรับตัวขึ้นไปได้อยู่ในแดนบวกนะครับ จากนั้นเองเนี่ยก็เป็นการอ่อนตัวลงตลอดทั้งวันเลยนะครับ โดยเฉพาะในตอนช่วงบ่ายเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าปรับลดลงไปติดลบเนี่ยค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งทางด้านของ sentiment นะครับในการลงทุนในวันนี้เองก็ดูแล้วเนี่ยยังไม่มีประเด็นบวกอะไรใหม่ๆ เข้ามาหนุนตลาดแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยทางด้านของ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ วันนี้ก็มีการปรับลดประมาณการ GDP ปีนี้ลงมาด้วยนะครับ ก็ ลงมาเหลือเติบโตนะครับเพียงแค่ 1.6% year on year ซึ่งก็ปรับลงจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่เคยประเมินไว้ว่า GDP ไทยในปีนี้จะขยายตัวได้ถึง 2.8% year on year ด้วยกัน ซึ่งก็แน่นอนครับว่าเป็นผลนะครับมาจากเรื่องของ การระบาดรอบใหม่นะของโควิด -19 นั่นเอง ซึ่งก็จะไปกดดันนะครับต่อเรื่องของ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจให้ล่าช้ากันออกไป ส่วนทางด้านของศบควันนี้ก็มีการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ก็ยังเกินพันอยู่นะครับ อยู่ที่ 1,470 รายด้วยกันนะครับ ก็แบ่งเป็นการระบาดในประเทศนะครับ 1,370 รายนะครับ แล้วก็มาจากการตรวจเชิงรุก 100 รายนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยมีผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มเติม 7 รายด้วยกัน ส่วนทางด้านของ ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ก็มีการกระจายตัวนะครับ ทั้งบวกแล้วก็ทั้งลบสลับกัน โดยกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มเหล็ก เกษตร แล้วก็กลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์ ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือกลุ่มปิโตรเคมี ท่องเที่ยวโรงแรม สื่อบันเทิง การเงิน การแพทย์ ICT รับเหมาก่อสร้างและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของหุ้นเดินเรือนะครับ วันนี้ก็ปรับขึ้นไปได้แรงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัว PSL นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นมาถึง 10.19% TTA นะครับ บวกขึ้นมา 4.90% แล้วก็ RCL บวกขึ้นมา 5.88% ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ได้แรงหนุนนะครับ มาจากทางด้านของดัชนี BDI นะครับ ที่ก็ปรับขึ้นนะครับทำจุดสูงสุดในรอบกว่า 10 ปีด้วยกัน ส่วนทางด้านของดูโฮมวันนี้ราคาหุ้นขึ้นไป 4.42% นะครับก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการคาดการณ์ว่างบไตรมาส 1 ปี 64 นี้นะครับตัว Same Store Sales Growth นั้นจะโตกว่า 20% นะครับก็ได้อานิสงส์มาจากราคาเหล็กนะที่มีการขยับตัวกันขึ้นมานะครับแล้วก็น่าจะทรงตัวสูงนะครับต่อเนื่องจนถึงไตรมาส 3 ปีนี้เลยทีเดียว ซึ่งก็เลยทำให้หุ้นในกลุ่มเหล็กนะครับวันนี้ก็ยังขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านของตัว TSTH นะครับหรือว่า Tata Steel นะครับก็บวกขึ้นมา 9.63% นะครับ GJS นะครับบวกขึ้นมา 16.13% SAM นะครับหรือว่าสามชัย Steel นะครับขึ้นมา 12.50% แล้วก็ BSBM นะครับบวกขึ้นมา 4.70% ครับ ทางด้านของ KSL นะครับ ก็บวกขึ้นมา 5.88% ก็ได้แรงหนุนนะครับมาจากทางด้านของราคาน้ำตาลโลกนะครับที่ปรับขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำราคาสูงสุดในรอบกว่า 2 เดือน ส่วนทางด้านของ CCET นะครับวันนี้บวกขึ้นมาถึง 5.16% ด้วยกันนะครับอันนี้ก็คาดการณ์ว่างบไตรมาส 1 ปี 64 นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับแล้วก็ได้ออเดอร์หนุนมาจากภาวะนะครับการขาดแคลนชิปเซมิคอนดักเตอร์นะครับใน อุตสาหกรรมนะครับยานยนต์ของยุโรปนั่นเองครับ ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็มีทางด้านของ IVL ครับวันนี้ ราคาหุ้นติดลบไป 3.28% ด้วยกัน อันนี้ก็ได้รับผลกระทบนะครับมาจากเรื่องของตัวสเปรดนะครับของผลิตภัณฑ์ เพชรนะครับแล้วก็ PTA นะฮะที่เรียกได้ว่าสเปรดนั้นหดแคบนะครับต่ำสุดในรอบกว่า 7 สัปดาห์ด้วยกันนะครับก็เลยไปกดดันนะครับต่อทางด้านของราคาหุ้นนะครับ IVL ให้มีการปรับตัวลดลงมา ทางด้านของสวัสด์นะครับวันนี้ลงไปค่อนข้างแรงนะครับ 5.38% นะครับซึ่งก็เลยไป ฉุดรั้งทางด้านของตัว BFIT นะครับลงมาอีกนะครับติดลบไป 4.35% ด้วยกันนะซึ่งก็ เป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมานะครับหลังจากที่ วันก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ปรับราคาหุ้นนั้นปรับขึ้นไปค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ทางด้านของ Centel นะครับวันนี้ก็ยังราคาหุ้นก็ยังลงต่อนะครับก็ติดลบไป 3.97% นะครับแล้วก็มีตัว Plan B ด้วยนะครับลงไป 3.82% นะครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นแรงกดดันนะครับมาจากที่ทางด้านของจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศก็ยัง สูงอยู่นะครับยังสูงเกินกว่า 1,000 รายนะครับซึ่งก็เลยทำให้ทางด้านของ โรงแรมนะครับแล้วก็ทางด้านของสื่อโฆษณานอกบ้านเองนะครับก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับในเรื่องของผลประกอบการนะครับที่อาจจะฟื้นตัวนะครับได้น้อยกว่าที่ประเมินกันเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ